สวัสดีครับ ในโลกดิจิทัลที่ทุกอย่างหมุนเร็วขนาดนี้เนี่ย พวกเราน่าจะคุ้นเคยกับการทำ SEO กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือการทำยังไงก็ได้ให้เว็บเราไปอยู่หน้าแรก ๆ ของ Google แต่เคยคิดไหมครับว่าถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ เข้ามาเปลี่ยนกฎของเกมนี้ทั้งหมดล่ะ วันนี้แหละครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แบบเจาะลึกเลยกับสิ่งที่เรียกว่า Generative Engine Optimization หรือที่เราจะเรียกสั้นๆว่า GEO ซึ่งมันคืออนาคตใหม่ของการค้นหาเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือคำถามใหญ่เลยว่า ไอ้เจ้า SEO ที่เราเหนื่อยยากทำกันมาตั้งนานเนี่ย มันกำลังจะหายไปจริง ๆ หรอ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับสำหรับคนที่ทำงานสายนี้ แต่นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นเลยที่จะทำให้เราต้องหันมามองอย่างจริงจังว่า เอ ไอ กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลกของการค้นหาไปแบบตลอดกาลยังไง เอาละครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันเริ่มขึ้นแล้ว SEO แบบเดิมๆที่เราเคยทำมันอาจจะยังใช้ได้อยู่นะ แต่ตอนนี้ AI กำลังจะเข้ามาพลิกโฉมทุกอย่างเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อก่อนเราหมกมุ่นอยู่กับอะไร keyword backlink ปรับเทคนิคเว็บนิดๆหน่อยๆใช่ไหมครับ แต่วันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เต็มรูปแบบ ซึ่งเจ้า เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้แค่หาข้อมูลมาแปะให้นะ แต่มันสามารถสังเคราะห์ หรือพูดง่ายๆก็คือปรุงคำตอบที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาให้เราได้เลยจากคำถามที่เราคุยกับมันเหมือนคุยกับเพื่อนนี่แหละครับ และนั่นแหละครับ คือที่มาของพระเอกในวันนี้ GEO หรือ Generative Engine Optimization ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ GEO ก็คือการที่เราปรับแต่งเว็บและคอนเทนต์ของเราให้เพื่อให้ เอ ไอ ไม่ใช่แค่อ่านออกหรือเข้าใจนะครับ แต่ต้องเชื่อใจจนถึงขั้นที่ว่า โอเค ข้อมูลจากเว็บเนี้ยน่าเชื่อถือพอที่จะเอาไปเป็นวัตถุดิบหลักในการปรุงคำตอบให้คนอื่น นั่นแหละครับเป้าหมาย ดูตารางนี้แล้วจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ เมื่อก่อนเป้าหมายหลักของ SEO คืออะไรครับ คือการให้คนคลิกเข้าเว็บเราใช่ไหม แต่พอเป็น GEAO เป้าหมายมันเปลี่ยนไปเลยครับ คือการที่เราได้กลายเป็นแหล่งข้อมูลที่ เอ ไอ เลือกใช้ คือเป็น the source เลย โฟกัสก็เลยเปลี่ยนจากแค่ keyword backlink ไปเป็นเรื่องที่ลึกกว่านั้นมาก อย่างเช่น ความหมาย บริบท ความตั้งใจของผู้ค้นหา และที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ E E A T หรือความน่าเชื่อถือ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันอีกทีครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะ ทำไมเราต้องรีบสนใจเรื่องนี้กันตั้งแต่ตอนนี้ ก็เพราะว่าถ้าเราช้าไป เราอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังแบบไม่รู้ตัวเลยครับ มาดูกันดีกว่าว่าทำไม อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดสุดๆ เลยครับ ลองดูพฤติกรรมการค้นหาของเราเองก็ได้ เมื่อก่อนเราอาจจะพิมพ์แค่โรงแรมกรุงเทพ จบ สั้นๆ ง่าย ๆ แต่ตอนนี้เป็นไงครับ เราพิมพ์ยาวขึ้นเยอะ แนะนำโรงแรมในกรุงเทพติด บี ที เอส มีสระว่ายน้ำราคาไม่เกินคืนละ สองพัน บาทหน่อย เห็นไหมครับ มันเหมือนเรากำลังคุยกับคนจริง ๆ เลย ซึ่ง เอ ไอ นี่แหละครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบคำถามที่ซับซ้อนแบบนี้โดยเฉพาะ ถ้าจะสรุปเหตุผลหลักๆ ว่าทำไม GEO ถึงจำเป็นมาก ๆ ในตอนนี้ก็ตามนี้เลยครับ ข้อแรกเลยคือ เอ ไอ มันสร้างคำตอบขึ้นมาเองได้แล้ว นั่นหมายความว่าคนอาจจะไม่ต้องคลิกเข้าเว็บเราอีกต่อไป พอเป็นแบบนี้บทบาทของคลิกก็เลยลดลงไปเยอะเลยครับ แล้วอะไรมาแทนที่ก็คือความน่าเชื่อถือหรือ อี อี เอ ที ที่กลายเป็นเหมือนมาตรฐานที่ เอ ไอ ใช้ตัดสินว่าข้อมูลใครเจ๋งจริง และแน่นอนครับกฎข้อนี้ใช้ได้เสมอ ใครเริ่มก่อนปรับตัวก่อนย่อมได้เปรียบในระยะยาวแน่นอน โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร แล้วทำไมมาถึงสำคัญ ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ มาดูภาคปฏิบัติกันเลยดีกว่า ว่ากลยุทธ์หลักๆ ของการทำ จี โอ มีอะไรบ้าง กลยุทธ์หลักของ จี โอ เนี่ยนะครับ เราสรุปมาให้เป็น สี่ เสาหลักที่เข้าใจง่าย ๆ เลย หนึ่ง. คือสร้างคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ความต้องการลึกๆ ของคนอ่าน สอง. คือสร้างความน่าเชื่อถือด้วยหลักการที่เรียกว่า อี เอ ที สาม. คือใช้เครื่องมืออย่าง Schema Markup ที่เหมือนเป็นล่ามแปลภาษาเว็บของเราให้ เอ ไอ เข้าใจ และสุดท้ายคือปรับเนื้อหาให้เหมาะกับการค้นหาแบบที่เราคุยกับมันนั่นแหละครับ มาเริ่มกันที่เสาหลักแรกเลยเลย เรื่องของกลยุทธ์คอนเทนต์ครับ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดเลยนะ จากเดิมที่เขียนบทความเพื่อดักคีย์เวิร์ดคำนั้นคำนี้ ตอนนี้เราต้องเขียนเพื่อตอบคำถามที่มันซับซ้อนให้ได้ ให้เคลียร์ สร้างคอนเทนต์ที่เป็นเหมือนคัมภีร์ในเรื่องนั้นๆไปเลย หรือที่เขาเรียกกันว่า pillar content คืออ่านที่นี่แล้วจบครบทุกอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆ แทนที่จะเขียนแค่วิธีปลูกกุหลาบ เราต้องทำเป็นคู่มือปลูกกุหลาบ ฉบับสมบูรณ์สำหรับมือใหม่ไปเลยครับ แล้วที่สำคัญคือใช้ภาษาที่เหมือนเราคุยกันนี่แหละ เป็นธรรมชาติที่สุด มาต่อกันที่เสาหลักที่ สอง อี อี เอ ที นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับที่ เอ ไอ ใช้ตัดสินว่าเว็บเราเชื่อถือได้ไหม มันย่อมาจาก experience, expertise, authoritativeness and trustworthiness พูดง่ายๆ ก็คือเราต้องโชว์ให้ เอ ไอ เห็นว่าเรามีประสบการณ์จริงในเรื่องนั้นๆนะ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะ เราเป็นที่ยอมรับในวงการนะ และเว็บของเราก็น่าเชื่อถือสุดๆนะ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำได้ผ่านการบอกที่มาของข้อมูลที่ชัดเจน การมีประวัติผู้เขียนและความโปร่งใสต่างๆ บนเว็บไซต์ครับ ทีนี้มาดูส่วนเทคนิคกันบ้างครับสำหรับเสาหลักที่ สาม และ สี่ เริ่มที่ Schema Markup ให้ลองนึกภาพว่ามันคือล่ามหรือป้ายกำกับที่เราแปะไว้บนเว็บ เพื่อบอก เอ ไอ ว่า เฮ้ ตรงนี้คือสูตรทำอาหารนะ ตรงนี้คือ เอฟ เอ คิว หรือคำถามที่พบบ่อยนะ แบบนี้ เอ ไอ ก็จะเข้าใจโครงสร้างเว็บเราได้ง่ายขึ้น ส่วนอีกข้อคือการปรับให้เหมาะกับ conversational search อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยครับ คือการเขียนคำตอบให้มันชัดๆ สั้นๆ กระชับ เพื่อให้ เอ ไอ มันหยิบไปใช้เป็นคำตอบสั้นๆ หรือ snippet ได้ทันทีเลยไงครับ และทั้งหมดที่ว่ามานี้แหละครับกำลังพาเราไปสู่อนาคตของการค้นหา ซึ่งถ้ามองดีๆ แล้วมันไม่ใช่การล่มสลายของ SEO หรอกนะครับ แต่มันคือวิวัฒนาการครั้งสำคัญต่างหาก มีประโยคนึงที่ผมว่าสรุปได้ดีมากเลยก็คือ GEO ไม่ได้มาเพื่อฆ่า SEO แต่มันมาเพื่อเสริมและต่อยอดสิ่งที่เราทำกันอยู่แล้วให้มันดีขึ้น ให้มันพร้อมสำหรับยุค เอ ไอ เพราะฉะนั้นความรู้พื้นฐานเรื่อง SEO ที่เรามียังไงก็ยังสำคัญนะครับ แค่เราต้องเพิ่มมิติของความน่าเชื่อถือ และความลึกของเนื้อหาเข้าไปอีก ถ้าจะให้สรุป Key Takeaway ที่สำคัญที่สุดของวันนี้เลยก็คือ เราต้องเปลี่ยนมุมมองครับ เปลี่ยนจากการโฟกัสแค่การทำอันดับไปสู่การเป็น the source หรือแหล่งข้อมูลตัวจริง ที่ เอ ไอ เชื่อใจและเลือกหยิบไปใช้สร้างคำตอบ ถ้าทำแบบนี้ได้นี่แหละครับ คือชัยชนะที่แท้จริงในยุคใหม่นี้ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า วันนี้เว็บไซต์ของเราพร้อมที่จะคุยกับ เอ ไอ แล้วหรือยัง เพราะการเริ่มต้นปรับตัวตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือการสร้างความได้เปรียบที่สำคัญที่สุดในสนามแข่งขันของโลกออนไลน์ ที่กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล